สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการจับกระแสหุ้น ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันบ้างนะคะ ยังคงปิดในแดนลบค่ะ โดยปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบสองจุดห้าหนึ่ง จุด ลดลง สี่จุดแปดหก จุด มูลค่าการซื้อขาย เก้าพันเก้าร้อยสองจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สอง ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปดสอง ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปซื้อสุทธิ สามร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทค่ะ สำหรับความเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ เอส แอนด์ พี นะคะ ก็ปิดทำการเนื่องจากเป็นเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ในขณะที่ดัชนีตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ นิกเกอิเมื่อเช้านี้ เปิดตลาดลดลง สามสิบหกจุดสามสี่ จุดค่ะ ส่วนราคาน้ำมันไนเม็กซ์รวมไปถึงดัชนีค่าระวางเรือปิดทำการเช่นเดียวกันค่ะ เราวกมาดูที่ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ที่ปิดทำการเนื่องจากเป็นเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ในขณะที่นักวิเคราะห์นะคะคาดการณ์ว่าภาวะการซื้อขายในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านี้จะเป็นตัวบ่งชี้ค่ะว่าปิดทำการของตลาดหุ้นนิวยอร์กนั้นจะปิดฉากอย่างไรในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้มีข้อมูลสำคัญที่ต้องติดตามในสหรัฐค่ะ ได้แก่ยอดขายบ้าน ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค และจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ค่ะ ซึ่งแม้ว่าปัจจัยเหล่านี้จะออกมาดีหรือไม่อย่างไร มีอีกหนึ่งปัจจัยที่นักวิเคราะห์ให้ความสำคัญ นั่นก็คือวิกฤตหนี้ยุโรปค่ะว่าจะกลับมาเพิ่มแรงกดดันให้กับตลาดอีกหรือไม่อย่างไรนะคะ เพราะถ้าปัจจัยเหล่านี้ยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะเสี่ยงในเรื่องของการเทขายหุ้นได้อีกรอบหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ วกมาดูตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงานะคะ ปริมาณการซื้อขายเบาบางเนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดคริสต์มาสของตลาดหุ้นต่างประเทศค่ะสำหรับสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้นะคะ ก็ยังมีความหวังเล็กๆนะคะ ก็ในส่วนของกองทุนไม่ว่าจะเป็น แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ และก็ Window Dressing ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็น่าจะแค่ประคับประคองตลาดไปได้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นักวิเคราะห์ประเมินว่าตลาดน่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆ เพราะตลาดหุ้นในต่างประเทศส่วนใหญ่เริ่มปิดทำการแล้วนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังไม่มีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาค่ะสำหรับวันนี้มีแนวรับอยู่บริเวณ หนึ่งพันยี่สิบสี่ จุด ส่วนแนวต้านอยู่บริเวณ หนึ่งพันสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด จุดค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้ พบกันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ